Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินรัตน์จตุรกุลเทวัน จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่น 2/65 รหัส 2 2ข065 ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายประการประกอบศรีจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่น 2/65 รหัส 22ก114 ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ค่ายกฤษศรีวราค่ะ
มณฑลทหารบกที่ 29 นั่นเอง
และที่นี่นะคะก็คือ
เป็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2
จิตอาสาภาค 2 ใช่แล้วค่ะ โหยิ่งใหญ่อลังการเป็นที่ที่เรา
ครับซึ่งที่นี่นะครับเป็น
ใช่
เรียกว่าเป็นสถาบันที่ผลิตจิตอาสานะครับหลักสูตรพื้นฐานออกของภาค 2 เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราสองคนนะคะก็คือเติบโตมาจากที่นี่นะคะ
นะครับ
นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
เป็น
เป็นวันดีเลยเพราะว่าเป็นวันแรกที่ทุกคนจะได้เริ่มออก
ถูกต้องครับ
นอกพื้นที่นะคะ ก็คือเป็นในภาคของการปฏิบัตินะคะนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรา
ซึ่ง ในปีนี้นะครับเป็นการฝึกของ รุ่นน้องของพวกเรานะครับเป็นรุ่นที่
รุ่น 3/66 นั่นเองค่ะ
3/66
โอ้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่เรานะคะได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะพาให้ทุกท่านนะคะ
<laughs>
ได้ไปชมนะคะกันว่าน้องๆวันนี้ทำอะไรกันนะคะจริงๆวันนี้กิจกรรมอะไรนะคะ
ครับ
ตอนเช้า
จะเป็นการกระโดดหอสูง34 ฟุตนั่นเอง
ทดสอบกำลังใจ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงมั่ง
โอ้โห อยากได้ว่า
เสียวเลยล่ะพอขึ้นไปปุ๊บเขาบอกว่าเป็นจุดที่
<laughs>
คนเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียวมากที่สุด
ใช่ครับ
นะคะก็คือ34 ฟุตนั่นเองนะคะเป็นจุดที่ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่ามีความกลัวเขาถึงได้บอกว่าทดสอบความกล้านั่นเอง
ครับ
เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเรา
พาท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะครับ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่และแล้วนะคะเราก็มาจนถึงนะคะตรงจุดนะคะที่ นักเรียนนะคะ ผู้รับการฝึกนะคะจิตอาสา 904 นะคะหลักสูตรพื้นฐานนะคะรุ่น 3/66 นะคะได้มาทดสอบกำลังใจนะคะกระโดดหอสูงนะคะตอนนี้นะคะมีการเข้าแถวนะคะนักเรียนบางส่วนนะคะก็ไปอยู่ตามจุดต่างๆนะคะที่จะมีทั้ง ไปรอให้กำลังใจนะแล้วก็ นี่ตอนนี้นะบางคนนะคะมี เริ่มกระโดดลงมาบ้างแล้วนะคะโอ้โห มันกันมากเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าสนุกมากเลย โอ้โห นี่ มีการอวดของอวดของ อวดของแต่เราก็มาเจอครูเทย่านะคะครูคะดีค่ะ คุณครูนะคะครูเทย่านะคะคุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะครูคะ
ค่ะ ค่ะคุณครูค่ะอรุณรุ่งโยธสิงห์ค่ะจิตอาสา904หลักสูตร 4B 111/2ขอค่ะวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่ครูพี่เลี้ยงค่ะ
โอ้คุณครูคะเป็นยังไงมั่งอ่ะพาน้องๆมาพารุ่นนี้มา
ค่ะ
ฝึก
เอาตั้งแต่ต้นเลยไหมหรือเอาวันนี้คะ
เอาวันนี้ค่ะ
วันนี้เลยวันนี้เป็นวันที่เขาน่าจะมีความสุขนะครูแอบมองนะ <laughs> เพราะว่า
ดูสิ
เป็นวันที่ได้ออกจากห้องค่ะวันที่ได้ออกจากห้อง่เรียนเพิ่งวันนี้วันแรกค่ะ
เพิ งได้ออกห้องวันแรกเลยแล้ววันแรกปุ๊บก็มาเจอ
มาเจอสถานการณ์ตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนมีทั้งรอยยิ้ม
ค่ะ
ทั้งความตื่นเต้นค่ะแต่
เสียงหัวเราะด้วยเนาะ
ความง่วงเหงาหานอนหายไปค่ะ
หายหมดแล้ว นะคะ
ค่ะ
เป็นธรรมดานะคะนั่งเรียนเนาะบางทีเราก็ง่วงกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะแต่พอออกมานี้นะ
มีบ้างมีบ้างบางส่วนค่ะ
ทดสอบกำลังใจเอ๊ะเหมือนมีเริ่มดมยาดมหรือเปล่าเหมือนทำหน้ากันแปลกๆค่ะโหเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะคะ
ใครดม ทำท่าแปลกๆแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดู ค่ะ
นี่สาวๆจาก อุดรธานี
อุดรนี่นะพร้อมไหม
แหมและนี่อุดรด้วยไหม
น้องคาย
หนองคายค่ะจังหวัดใกล้เคียงอุดรแหม ใช่จังหวัดใกล้เคียงกันนะคะ
ใกล้เคียงกันอุดรอุดรหมดเลยค่ะ เอออ๋อค่ะ
โอ้เท่าไหร่นะคะรุ่นนี้ ถูกต้องค่
25 เอง เป็นวัยที่กำลังแข็งแรงค่ะ
อยู่ที่อายุ 25 ใช่แล้วค่ะครูคะกบแหมครบเพาะด้วยนะ
ค่ะ ครูปอ
ครูคะแหม
แต่เมื่อกี้ครูแอบเห็นดมยาดมอยู่
อายมเรือดมนะคะซ่อนไว้ไหนจ๊ะหนู
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
โอ้
ค่ะ
โหนี่กัน
เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ได้เลยสู้ๆค่ะ
ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอ้าวสู้
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ๆอุดรสู้ โอ้โหเข้มแข็งมากเลยนะคะ
สาวอุดรล้วนๆเลยค่ะเข้มแข็งมากเลย
ค่ะแล้วก็
เอ็นี่ค่ะขอแนะนำแม่กำนันค่ะแม่กำนันค่ะ
ฮะครูคะ โอ้แม่กำนัน
คุณกำนันที่โดดลงมาเมื่อสักครู่ค่ะ
ที่ อ๋อที่โดนมาสักครู่นะคะโอ้แม่กำเดี๋ยวให้เขาตั้งตัวนิดนึงค่ะครูคะ
ต้อง ให้เขาตั้งตัวนะเขาโดดมาแล้วเขาโดดมาแล้ว
รู้สึกว่าแม่กำนันเป็นยังไงคะ มาเรามาคุยกันหน่อยคุณครูคะ
มาเลยค่ะมาคุยกันหน่อยค่ะ
โช
โอ้โห
ว์กันด้วยโชว์กันด้วยแหม กระโดดลงมานะสวัสดีค่ะผู้รับการฝึกรุ่น
สวัสดีค่ะ ผู้รับการฝึกประนอมภักดีศรี
ค่ะ
รหัส 23ข061 รุ่น3/66 ค่ะ
อืม
เพิ่งโดดลงมาหมาดๆเลยนะคะหน้าแดงนะคะเหงื่อแตกนะคะแถมนะคะเห็นตะกี้เหมือนโชว์พระ
ค่ะ
เหมือนโชว์พระค่ะ
โอ้โหแขวนอะไรคะเนี่ย
อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะช่วงนี้
เป็นกำลังใจใช่ไหม
<laughs> ค่ะ เป็นกำลังใจที่ยึดเหนี่ยวใจแล้วก็ให้เพื่อนๆยืมได้นะคะ
โอ้โห นี่มีให้ยืมด้วยนะคะ
มีการยืมมาอีก
ใครไม่มั่นใจยืมได้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเจริญค่ะ
โอ้ โอ้โหนะแล้วเป็นไงตะกี้ไปโดดมา
ค่ะ รุ่นปราบมารด้วยนะคะ
ปรับใหม่นะโห
<laughs> ปราบมาร
แต่จริงๆก็เขาแนะนำดี
ค่ะ
เพื่อนๆดีนะคะบอกว่ามาแล้วต้องอะไรนะต้
ค่ะ
ค่ะ ต้องสู้ค่ะ
องสู้นะคะ
ถูก
ได้มาแล้วค่ะ
ต้องสู้แล้วก็อย่ากลัวใช่ไหมคะ
ค่ะอย่ากลัวเพราะว่า
แล้วก็ต้องตั้งสติตอนจะกระโดดครูแอบฟังอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะต้องตั้งสติให้ดีค่ะ
ค่ะ
ครูเทย่าเนี่ยเป็นครูที่ละเอียดอ่อนมากนะคะแล้วก็จะเก็บรายละเอียดนะคะจากนักเรียนนะคะรุ่นที่แล้วนะคะครูก็เป็นครูที่สอนรุ่น
ค่ะ ค่ะ
M มาเหมือนกันนะคะ2/65นะคะการที่จะมีวันนี้ได้นะคะก็ผ่านจากครูนะคะที่ให้กำลังใจนะคะก็ดูแลเราอย่างเข้มงวดนะคะไม่งั้นนะคะการที่เราออกไปเนาะเอ็มก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราออกไปเป็นจิตอาสาข้างนอกเนี่ยเราจะต้องไปดูแล้วก็เราเหมือนเป็นตัวแทน
ค่ะ เหมือนเป็นตัวแทนค่ะ
นะคะถ้าหากว่าเรามีความที่ไม่พร้อมดูไม่เรียบร้อยและไม่ครบถ้วนสมบูรณ์การที่ออกไปเราก็นำชื่อเสียงออกไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะใช่
ค่ะเรานำชื่อเสียงเราไปในนามจิตอาสา 904นะคะ
ถูก ใช
แม้แต่ค่วามภูมิใจที่เราได้โดด
ใช
ถ้าเราเข้ามาแล้วเราไม่กระโดด
่
ก็ถือว่าเราไม่จบหลักสูตร เราก็ไม่มีความภูมิใจ
ถูกต้องเพราะว่าอะไรปีกที่ได้เนี่ยค่ะ
ถึงเราได้ปีกไปเราก็ไม่อยากจะใส่ด้วยความภูมิใจ แต่ถ้าเราเต็มที่เราภูมิใจที่สุดค่ะ
ถูกต้องค่ะโอ้
เยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณแม่กำนันนะอยู่ที่ไหนนะ
ขอให้
อยู่อำเภอหนองหานเป็น
อุดรอีก
หนองหาน
กำนัน
แล้วค่ะ
โอ้
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ยอุดร อุดรสู้
ค่ะแล้วก็หวังว่านะคะลูกศิษย์คนนี้ที่เป็นกำนันถือว่าเป็นผู้นำใน
ชุมชน
ชุมชนคนหนึ่งค่ะ
ชุมชนจะนำความรู้ที่ได้รับในหลักสูตรนี้นะคะ
ที่สุดเลยค่ะแม้แต่เวลาค่ะ
สัญญาแล้วนะคะ
เรารู้แล้วว่าเราเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่เราไม่ได้มาอบรมตรงนี้
จิตอาสา
แล้วอายุเราจะ50ถ้าเราได้มาตอนนั้น เราจะไปบริหารเวลาให้ดีได้มากกว่านี้เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะแต่เริ่มต้นวันนี้ก็ได้ค่ะจิตอาสา 904
จะไปสอนลูกหลานเราด้วย
ค่ะไม่มี
เวลาทุกนาทีมีค่าที่สุดนะคะที่เราเกิดมาแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
นี่เรียกว่าคุ้มค่านะคะมาแล้วคิดได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าใช่
มีเพื่อน
ได้เพื่อน
มีเพื่อน
นะ
มีเครือข่ายค่ะ
แล้วก็รักกันค่ะ
ค่ะดี
มี
รักกัน
มาก
อะไรเราทำไม่ผ่านเพื่อนก็มาช่วยเมื่อวานฉันน้ำตาคลอเลยค่ะ
ช่วยเหลือกัน
น้ำตา
อ๋อ
เพื่อน
คลอ
ไม่ตอนสอบ
มาช่วยน้ำตาไหลเลยค่ะ
เห็นได้ข่าวอยู่
นี่ไงคะเป็นความรักที่เกิดขึ้นค่ะ
แบบได้แก้นะคะแล้วทำให้เรารู้ว่าเออเรายังมีเพื่อนที่รักเราค่ะ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะว่าแต่ละคนนะคะก็เราก็กำลังยืนรอนะคะด้วยใจจดใจจ่อนะคะ
ค่ะ ใจจดใจจ่อค่ะ
เดี๋ยวน้องติ๊ก
ชอบมากเลยค่ะ
จดจ่อแบบหน้าจืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะหนูไม่ได้นะคะเนี่ยซ้อมมาดีซ้อมกระโดดมาแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงเอาผ้าออกนะคะเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นไปนะคะมีโอกาสที่จะดึงรั้งนะเอาออกนะคะนะข้อแขนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
ดูชุดนี้กำลังจะรอบต่อไปค่ะชุดชายหนุ่มล้วนๆเลยชุดนี้นิ่งมากเลยค่ะนิ่งมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะครูคะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราต้องซ้อมนะคะฝึกก่อนนะคะก่อนที่จะขึ้นไปนะคะก็คือ
ซ้อมค่ะ ก็มาทบทวนท่าที่เราจะต้องปฏิบัติในก่อนขึ้นไปค่ะ
ซ้อมการรายงานตัวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ
ดูเลยนะคะ
นะคะ
คุณครูเขา
จับท่าให้ถูกต้องด้วย
คุณครูดูแลดีมากนะคะผู้ฝึกค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะการขึ้นไปนะคะก็ต้องรายงานตัวก่อนนะคะว่าคุณเป็นใครนะคะแล้วก็
ค่ะ ก็พร้อมไหม
ใช่พร้อมนะคะ
พร้อมที่จะกระโดดหอสูงค่ะ
เพราะว่าการที่พูดนี้นะคะก็เหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับ ลดทอนความกลัวนะคะ
ค่ะ
นะ
เห็นไหม
นี่
อืม
1,400แล้วก็หยุดลมนะคะเดี๋ยวลมแล้วก็หยุดนะคะ
เป็นไงคะ เรา นึกถึงตัวเองเมื่อปีที่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แสดงว่านึกถึงตัวเองเมื่อปีที่แล้ว
<laughs> นึกเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 เหมือนเราได้ทราบกันนะคะจะมีวิชานี้นะคะวิชากระโดดหอสูงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะครูค่ะ ทุกคนจะต้องได้โดดหมดเลย
เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจทดสอบกำลังใจค่ะ
ใช่ค่ะ รวมถึงนะคะจริงๆแล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วนะเอมอยากจะบอกว่า ตอนที่เรา ฝึกเนาะปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงของโควิดนะคะครู
ค่ะ โควิดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบางคนเนาะที่ ต้องไปกักตัวเพราะโควิดนะคะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้รับการโดดเนาะครูคะ
โอ้ เขา ได้มาโดดค่ะแต่ว่าเราก็แบ่งเป็น
ได้มาโดดเหมือนกัน เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยก็แบ่งเป็นชุดในการกระโดดหอสูงในครั้งนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าทุกคนจริงๆเลยนะคะทุกคนจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนที่คุณครูบอกเลยนะคะว่าทุกคนได้ปีกไปอย่างภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทุกคนต้องได้รับการฝึกอย่างครบถ้วนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้นะคะก็
อันนี้กำลังเตรียม
เตรียม
สวมชุดนะคะโดยมี
ใช่ค่ะ ทดสอบอันนี้นะคะก็คือเป็นการแต่งกายนะคะ
การทดสอบการตรวจอุปกรณ์
เราก็จะแยกกันโดยสิ้นเชิงนะคะก็คือผู้หญิงแต่งผู้หญิงนะคะผู้ชายแต่งผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
นะคะเอ๊ะคุณครูจะขึ้นด้วยกันไหมคะครู
เราต้องขึ้นไปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหนูจะต้องขึ้นไปค่ะครูจะขึ้นกับหนูก็ได้หรือว่าครูจะไม่ขึ้นก็
ค่ะ ไป นั่นลูกศิษย์บอก ไปไปไป
<laughs> ครูก็ต้องขึ้นกับเรานะคะ
ลูกศิษย์บอก ไปไปค่ะไปด้วยเห็นจริงเลยค่ะ
ไปเราจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้าวมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูเนี่ยจริงๆนะคะก็จะไม่ค่อยได้ขึ้นมานะคะครูคะถ้าหากว่าเอ็มไม่เรียกแบบนี้นะครูจะไม่เดินขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ ครูก็จะไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเลยค่ะครูก็มีโอกาสขึ้นตอนที่ครูฝึกเหมือนกันค่ะครั้งนั้นก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นานแล้วนะคะ
คุณครูฝึกสองหลักสูตรนะคะหลักสูตรพื้นฐานภาค
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรหลักประจำค่ะเพราะฉะนั้นครูก็เคยกระโดดอยู่สองครั้งค่ะ
ค่ะ โอ้ ครูคะค่อยๆขึ้นค่ะ
ค่ะ
คุณครูเทย่านะคะเป็นคนที่ทุ่มเทมากนะคะ ที่อยากจะให้พวกเรานะคะได้เป็นจิตอาสา 904 ที่สมบูรณ์นะคะคุณครูจะเข้มงวดนะคะในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะ ด้านการปฏิบัติตัวนะคะหรือว่าการแต่งกายนะคะรวมถึงวิชาการนะคะในการที่ครูจะถ่ายทอดนะคะให้กับเรานะคะ
ค่ะมาขึ้นมาถึงแล้วค่ะ โอ้โหเป็นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง
ไอนิดหน่อยอะครูคะ
ที่ครูได้ขึ้นมาอยู่หอสูงขนาดนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่วงนี้เอ็มไม่ค่ อยสบาย
ฟัง
นี่
รายงานค่ะ
ทางนี้ทางรายงานแล้ว
ดูนะคะเขาทำตามที่ครูบอกมาเลยค่ะยืนตรงเลยค่ะ
ครบถ้วนค่ะ
ครบถ้วนเลยค่ะ
ร้องได้นะคือตะโกนมาเลยนะคะตอนที่โดดนะ
ยืน โอ้ไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องเงียบนะคะ
เงียบเลยคนนี้เงียบเลย
สามารถตะโกนได้นะเดี๋ยวอันนี้ได้นะเพื่อว่าที่จะได้ปลดปล่อยนะคะ
จริงๆ นับค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะถึง
ร้องอ้าวมาได้เลยนะคะ
ร้องได้เลยค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ ครั้งที่3แล้วค่ะ แต่ก็ตื่นเต้นค่ะ
ครั้งที่สามแต่ก็ตื่นเต้น
ค่ะ
โอ้
ค่ะ โอ้โหมีเสียงประกอบ
ดีมา ก ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจริงๆ
แล้วเราเคยโดดมาไหมคะ
เคยโดดเมื่อสมัยเรียนรด.อายุ17ครับ
17 โอ้โห
อ๋อตอนนี้ก็ 19เองนะคะ
ตอนนี้ก็เพิ่งนะคะเพิ่ง 19
ตอนย่าง 20ครับ
อ๋อย่าง20นะคะเพิ่ง3 ปีที่แล้วเท่านั้นเองนะคะเนี่ย
ค่ะ คนนี้นิ่งเลยค่ะไม่เคยไม่พูดไม่จาเลยค่ะ
ค่ะไม่เคยค่ะ
หายใจค่ะหายใจ
ครั้งแรกนะคะ
ค่ะนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรก
ก็คิดว่าดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมา เข้ารับการอบรมจิตอาสา 904 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีอะไรที่จิตอาสา
ค่ะ
904 ทำไม่ได้ค่ะ
นี่ถูกต้องนะคะเพราะว่าของเรานะคะทุกเช้านะคะเราจะต้องบอกอยู่แล้วนะคะว่าไม่มีอะไรที่จิตอาสา 904 ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องค่ะ ที่จิตอาสา 904 ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
นะคะเพราะฉะนั้น
และเรานะคะ
ต้องทำค่ะ
และเราต้องทำ
เราจะ
ทำให้ได้ค่ะ
ทำให้ได้
และเราต้องทำดีด้วยหัวใจนะคะแน่
ทำความดีด้วย หัวใจ ค่ะ
แน่ นะคะอ้าวใครพร้อมคะใครพร้อมคะใครไล่
พร้อมพร้อมใครพร้อมคะ
นี
โอ้ย
่ พี่คะ อย่าค่ะอย่าแย่งค่ะพี่คะ
อย่าแย่งค่ะพี่เขาพร้อมมากเลยค่ะ
พี่เขาพร้อมมาแล้วค่ะเขาทำใจเสร็จแล้วนะคะพี่คะ
พี่เขาพร้อมมากเลยค่ะ
ดูฟังทางพี่เขาจะดูก่อน
ดู ฝั่งนั้นผู้หญิงแล้วดู
เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีเสียงหรือเปล่าค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัส กิ้วภาวัน ผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่น 3/66 รหัส
โอ้โห
2 3ข034 พร้อมกระโดดหอสูง 34 ฟุตค่ะ การนางพัฒประพรและเข้าสมจิต
เข้มแข็งมาก
รหัส 2 3ขอไข่0 5 3จิตอาสา
อ่า
904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2
โอ้ลงไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
รู้สึกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ ไม่มีคำว่าอิดออดเลยนะ
ไม่มีใช่ใช่ค่ะเขาไม่มีแบบโอ้โอ้หนูไม่ไปหนูไม่ไปเลยไม่มีเลยค่ะโอ้โหทุกคน
ใช่ใช่ใช่ เจ๋งมากนะคะ
ทำตาม step ตามขั้นตอนที่ได้รับการฝึกมาจากข้างล่างเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ บอกโดดก็โดดเลยนะคะครูคะ
ค่ะ อืม
โดยที่แบบไม่มีแบบว่า
ไม่มีแบบครูคะอย่า <laughs> รุ่นที่แล้วมีนะครูจำได้ค่ะครูจำได้มีแบบอ้าหนูไม่ยอมหนูไม่โดดหนูไม่โดดน้ำตาร่วงเลยลงไปนะคะน้ำตาร่วงน้ำตาร่วง
ใช่ใช่หนูกลัวใช่ใช่ ใช่ใช่มี ใช่ค่ะใช่ มีเยอะเลย ค่ะเยอะเลยค่ะครูคะแต่ว่ารอบนี้นะคะ
หลายคนด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยเพราะว่าขึ้นมาเห็นแล้วแบบ
สุดยอด
กลัวนะแต่นิ่งมากเลยแล้วก็พอบอกให้โดดก็โดด
ค่ะ แต่ เขานิ่งเขานิ่งค่ะ
จริงค่ะครูคะสุดยอดนะคะ
ที่เราดูมาเนี่ยสองคนแล้วนี่นิ่งทั้งสองคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะครูคะเป็นไงจ๊ะน้องพา
สบายค่ะสบายสบายค่ะชอบค่ะชอบ
สบายสบาย
ชอบ
ค่ะ
เอ๊ะ
อ๋อชอบ
ถ้ายังไงนี่ตอนนี้ที่เข้าคิวเอาน้องพารัดคิวเลยดีกว่าอยากเห็นว่าความสบายสบายของเขาเป็นยังไงดีไหมพา
ได้ค่ะ
นี่ได้ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆนะนี่
ค่ะเป็นการโดดครั้งที่3แล้วค่ะก็เลย
แม่
อ๋อ
อ๋
สบายสบายใช่
ครั้งที่สาม
อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครั้งที่ 3คือเคยโดดมาแล้วก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะตอนไปเข้าโรงเรียนปลัดอำเภอ
อ๋อ
อื
ก็ได้โดดหอเหมือนกันใช่ค่ะ
มค่ะ
โอ้โหมิน่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
หน้าตายิ้มแย้มสดใสชอบ
แหมดูไม่มีเหนื่อยนะคะโอ้โห
<laughs>
ได้ค่ะ
พร้อมนะคะน้องพา
พร้อมค่ะ
พร้อมกันจะ
พี่ให้กำลังใจมาโดย
พร้อมค่ะ
ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจค่
ตลอดเลยนะคะน้องพาสู้ๆทุก
สู้ค่ะสู้
ะ
คนสู้แหมออกภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สู้สู้
สู้ๆค่ะ
สู้ๆเอ๊ แหมน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กอายุ19นะคะทั้งหมดนี้นะคะ 19นะคะ
19 19เหรอคะ
19ค่ะครูค่ะ
19ค่ะ
25ดูจะเยอะไปค่ะต้อง19 ค่ะครูคะค่อยๆลงค่ะครูคะ
เยอะไปใช่ไหมคะ
โอเค มาเรียบร้อยนะคะถึงจุดนะคะอย่างปลอดภัยนะคะ ตะกี้ พี่ๆนะคะเขาเพิ่มความนุ่มนะคะ ของจุดที่รองรับนะคะโดยการ เพิ่มเบาะเข้าไปอีกหนึ่งเบาะนะ <laughs> แหมรับแบบนุ่มนวลนะคะนี่ลงมาแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะ ยงโยยงยงลงมาเลยอันนี้ฝั่งนี้เป็นผู้ชายนะคะป้องหน้าไว้โอ้มาแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็น ปลัดนะคะจาก กุมภวานะคะอุดรธานีนะคะ นะลงมานะคะโอ้โห เป็นไงคะบอกว่าเคยมาแล้วเรียบร้อยสบายสบายชูนิ้ว2นิ้วสบายสบายแหมสบายซะนิ่งใช่ สบายจริงไหม
สบายครับผม
นี่สบายจริง
เพราะเมื่อกี้รอเขาเปลี่ยนก็เลยแอบหลับนิดนึงครับผม
โอ้โหถึง
พอตื่นมาก็เลยอ้าวต้องโดดแล้วเหรอ
เนี่ยแหมมีคุยนี่มีคุยเพิ่งตื่นโอ้โห
<laughs> ก็เลยสตันไปนิดนึงครับเพราะเพิ่งตื่น แอบหลับนิดนึงครับผม
เจ๋งจริงๆมีแอบหลับ สุดยอด นิ่งเป็นหลับนะคะ เดี๋ยวเราจับปลายสายนะคะแล้วก็วิ่งนะคะเพื่อที่จะส่งสายไปทางด้านนู้นนะคะนี่นะคะก็คือเป็นอาจารย์นะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่ง บอกว่าเป็นจิตอาสา 904 นะคะรุ่นหลักประจำเหมือนกันนะคะที่ท่านมาช่วยนะคะในวันนี้นะคะเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรากลับไปด้านนู้นดีกว่านะคะโอ้โห วิ่งตามผู้รับการฝึกเราจะไหวไหมนะ
ค่ะแล้วมาถึงจุดสำคัญจุดหนึ่งของหลักสูตรเลยนะคะต้องมีจุดปฐมพยาบาลมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมีคุณหมอพร้อมอุปกรณ์ต่างๆค่ะมาพร้อมทุกๆจุดที่เรามีการฝึกนะคะวันนี้ค่ะ คุณหมอคะขออนุญาตสวัสดีค่ะคุณหมอและทีมพยาบาลนะคะมาพร้อมถึงสนามเลยค่ะค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาต สัมภาษณ์คุณหมอค่ะวันนี้มีพลฟของเราหรือผู้รับการฝึกของเรามาพบคุณหมอหรือบ้างหรือยังคะ
อ๋อมี ผู้รับการฝึกมาที่นี่เป็นจำนวนทั้งหมด2ท่านแล้วค่ะที่มารับการรักษานะคะ
สองท่านแล้วค่ะ อาการคือเขาเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
อ๋อท่านหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อบาดเจ็บที่ข้อมือขวาค่ะอีกท่านหนึ่งเป็นวิงเวียนศีรษะหลังจากกระโดดร่มนะคะ
อ๋อหลังจากกระโดดร่มนะคะค่ะก็สำหรับทีมคุณหมอแล้วนะคะถ้าพอผู้รับการฝึกของเราเข้ามานี่นะคะมีการ
ค่ะ
บาดเจ็บหรือว่าบาดเจ็บมากถึงขั้นส่งโรงพยาบาลนี้เราวางแผนยังไงคะ
อ๋อถ้ามีคนไข้ที่ ประเมินอาการแล้วคิดว่าต้องส่งต่อก็จะประสานส่งต่อกับทางโรงพยาบาลค่ายกิจค่ะแล้วก็มีรถพยาบาล standby อยู่ที่นี่ค่ะรถนี่ค่ะ
อ๋อรถพยาบาลพร้อมค่ะ
ค่ะ
เราถามถึงกระบวนการค่ะแต่จริงๆแล้วมั่นใจได้เลยค่ะผู้รับการฝึกที่มากระโดดหอสูงที่นี่รับรองนะคะได้รับการฝึกซ้อมณจุดเริ่มต้นแล้วก็ถึงจุดกระโดดมีทุกจุดที่ safety ความปลอดภัยทุกจุดเลยแต่เราก็ไม่ได้ไว้วางใจนะคะเราก็มีการเตรียมพร้อมในทุกๆแห่งที่เราฝึกค่ะวันนี้จะเห็นว่าคุณหมอมีทั้ง น้องพยาบาลนะคะเป็นผู้ช่วยในการดูแลตรงนี้ก็เป็นอะไรคะคุณหมอคะ
อ๋ออันนี้เป็น
<laughs>
เตียงสังเกตอาการค่ะที่พักคนไข้
สังเกตอาการ อ๋อถ้าเกิดมีอาการวิงเวียนต้องสังเกตอาการก็เตรียมพร้อมเหมือนมีเตียงมาให้รอรับได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะร้อนไหมคะมาออกพื้นที่อย่างนี้ค่ะ
อบอ้าวอยู่พอสมควรค่ะ
พอสมควรเพราะว่าปกติคุณหมอก็ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลคุณหมอก็ ผู้ร่วมปฏิบัติงานที่มีความเสียสละกับพวกเรามากๆเลยนะคะครั้งนี้ค่ะขอ อ๋อคุยกันมาตั้งนานแล้วขอโทษจริงๆค่ะอยากมาให้คุณหมอแนะนำเลยว่าคุณหมอมาจากโรงพยาบาลอะไรค่ะขออนุญาตแนะนำค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเป็นแพทย์หญิงอภิชยาวัฒลุงนะคะมาจากโรงพยาบาลเต่างอยสังกัดจังหวัดสกลนครค่ะ
จากโรงพยาบาลเต่างอยเลยนะคะ วันนี้จะเห็นว่าจะสับเปลี่ยนกันมาเป็นโรงพยาบาลต่างๆ ในจังหวัดสกลนครทั้ง 18 อำเภอ 18 โรงพยาบาลก็มาช่วยปฏิบัติงานร่วมกับหลักสูตรการอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 พื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3/6 ในวันนี้ค่ะ เป็นไงคะคุณหมอของเราค่ะ พร้อมมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะโหเอ็มเดินมาไกลนะคะ
ค่ะ
จากด้านนู้นนะคะ จนมาถึงด้านนี้นะครูจะ
วิงเวียนเหรอคะ
คุย <laughs> ใช่ค่ะร้อนมากนะคะ หน้ามืดคล้ำคล้ายจะเป็นลม
เหมือนพูดเหมือนจะขอยาค่ะ เหมือนพูดเหมือนจะขอยาคุณหมอใช่ไหมคะ
โอ้โหครูคะตะกี้วิ่งไปดูจากตรงนู้นมาค่ะครูคะพอเสร็จแล้วเอ็มวิ่งมาถึงตรงนี้ค่ะครูคะ
ค่ะ อ๋อ
เหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยต้อง
สำลีอะ
ใช
อ๋อ
่
คนนั้นก็มารับบริการคุณครูพี่เลี้ยงรับบริการได้เหรอคะ
ครูพี่เลี้ยงก็เริ่มแล้วนะคะ
พอดีด้านจุดที่โดดเสร็จแล้วอะค่ะ
ค่ะ
พอผู้รับการฝึกโดดลงมาแล้ว
ค่ะ เป็นไงคะ
มาที่จุดรายงานตัว เริ่มมีอาการ
อ๋อ ตอนกระโดดไม่มีอาการ
ก็ว่าเขาตื่นเต้นเพราะเอ็มบอกแล้วนะคะ ตอนที่เรากระโดดเนี่ยครูคะจริงๆเราต้องปลดปล่อยเนาะในการที่จะต้องร้องนะคะ
ค่ะ แต่ไม่มีใครร้องเราเชียร์ให้ร้องก็ไม่ร้องค่ะ
ไม่มีใครร้องเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าร้องนั้นมันจะไม่เกิดอาการ อัดอยู่ข้างในนะคะ แล้วอาการมันจะไม่ค่อยมีครูคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องระบายออก
ใช่ค่ะต้องระบาย
ค่ะ
เราจะได้ไม่
ออกค่ะถูกต้องใช่ใช่
กั้นไว้
อันนี้คือ
ถูกค่ะอันนี้เห็นกั้นแล้วเงียบกันทุกคนเลย
ครูพี่เลี้ยง เงียบ
ใช่แล้วพอเสร็จลงมาใช่ค่ะกั้นใจค่ะพอเสร็จลงมามันก็เลยเหมือนหมดแรง
กั้นใจไว้เหรอ กั้นใจ หมดแรงค่ะ
โอ้อันนี้พยาบาลเรานะคะ สาวสวยจริงๆนะคะ
ค่ะ
แหมเป็นตะป่วยอีหลีเนาะ
เป็นตาป่วยค่ะ <laughs> ลืมถามว่าสองท่านที่มาหาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
<laughs>
<laughs> แซวแซวคุณพยาบาลค่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือ
ก็
อยู่ที่ไหนก็อุ่นใจนะคะ มี
ใช
ทีมแพท่ย์พยาบาลมาอยู่ดูแลตลอดทุกจุดที่เราทำการฝึกค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่เพราะว่าสำคัญจริงๆนะคะครูคะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนๆก็ตามนะคะที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในการปฐมพยาบาลเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรผู้รับการฝึกก็มีความหลากหลายนะคะแล้วก็มีบางคนก็จะมีโรคประจำตัวเข้ามาด้วย
มีโรคประจำตัวมาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราต้องมีจุดที่ปฐมพยาบาลแล้วก็ดูแลนะคะ
คุณหมอนี่เสียสละมากค่ะ กลางคืนก็ไปอยู่โรงนอนด้วย ไปอยู่กองร้อยด้วยค่ะ
โอ้
ก็รับ
คือพูดง่ายๆอยู่กับเราตลอด24 ชั่วโมงเนาะ
อยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงจริงๆค่ะ
โอ้โห
ไม่ว่าเราจะไปลุยน้ำไปฝึกภาคสนามอะไรคุณทีมแพทย์พยาบาลก็ตามไปค่ะตามไปทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โหเนี่ยนะคะแล้วก็คุณครูก็เป็นคนที่เสียสละเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่กับพวกเรานะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตลอดการฝึกเหมือนกันนะคะ
ตลอด 24 ชั่วโมง ใช่ค่ะ ครูก็อยู่ตลอดค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เมื่อทุกคนนะคะลงมาแล้วนะคะจากกระโดดหอนะคะ34 ฟุตแล้วนะคะจะต้องมารายงานตัวที่นี่นะคะ
มา รายงานตัวที่จุดนี้ค่ะ
ที่จุดนี้นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะน้องๆนะคะกำลังอันนี้ใช้หมวกเล็กที่สุดหรือเปล่าดิลูก
ค่ะ เป็น ลงมาแล้ว หมวก
หมวกเล็กที่สุดนะคะเขาบอกว่าเอาหมวกเด็กนะคะมาโดดนะ
เล็กที่สุด ค่ะ เป็นไงคะได้ร้องเสียงดังไหมเมื่อกี้มีไหมคะ
มีไหมคะจำไม่ได้เลยค่ะจำบรรยากาศตอนนั้น
โอ้ รู้ถึงขั้นจำไม่ได้จำบรรยากาศไม่ได้เลย
<laughs> หน้าซีดเซียวกันเลยที มา
รายงานตัวให้ดูหน่อยค่ะว่าคนที่กระโดดลงมาแล้วจะรายงานตัวอย่างไร
ไปรายงานตัวเลยค่ะ ก็ ยืนแถวตรงเลยค่ะ ไม่เดี๋ยวพี่เอ็มถือให้โอเคไม่เป็นไรค่ะ
รายงานตัวตามแบบเลยค่ะ
ดิฉันผู้รับการฝึก
ยืนแถวตรงค่ะ
หลักสูตรจิตอาสา หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 2 รุ่นที่ 3/66 รหัส
เดี๋ยวค่ะ ชื่อยังไม่มี
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นความตื่นเต้น
ผู้รับ ดิฉัน
เริ่มต้น
ผู้รับการฝึกชมพูนุชหิริโกกุล รหัส
904
จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3/66 รหัส 23ข040 ค่ะ
ยังดีนะคะที่ยังจำได้นะ
ยังจำได้อยู่
เอายาดมไปเป็นของแถมนะคะ
รับยาดมเป็นรางวัล
นี่คือการแสดงว่าคุณผ่านแล้ว
ดูสิ เดี๋ยว มือ
คนนี้
จะบอกว่าดูสิมือสั่นด้วยนะ
B3 ชุดที่3
อ๋ออุดร
อุดรครับ
ทีมอุดร
รายงานตัวตามรปจค่ะ
กับผมผู้เข้ารับการฝึกมานิตแก้วเจริญ จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 2 รุ่น 3/66 รหัสประจำตัว 2 รหัส 23ก044 ครับ
ชุด3เหรอคะ
ชุด 3 ครับ
อ้าว
พี่อยู่กับกลุ่ม
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
มีค่ะเรียบร้อยนะคะ เห็นทุกท่านนั้นเห็นไหมมือหายสั่นยัง มือยังมีความเย็นอยู่นะคะครูคะยังเย็นอยู่นะคะ เล็กน้อยนะคะ ยังหลงเหลืออยู่นะคะ
ยังหลงเหลือ
แล้วก็มือนะคะสั่นเล็กน้อยนะคะนี่นะคะ แปลว่าคุณผ่านการฝึกมาอย่างสมบูรณ์แน่นอน
แล้วค่ะ
ผ่านแน่นอนนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จ้าไป
โอ้โหจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่รับผู้ที่กระโดดลงมาแล้วก็จะพบกับความตื่นเต้นของแต่ละคนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตะกี้นะคะที่ไปขอยาดมนะครูคะตอนตะกี้ที่กระโดดลงมานะคะยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่พอ
เดินมาใช่ไหมคะเริ่มขาสั่นเริ่มขาสั่น
ทั้ง
เริ่มลืมชื่อ
ใช่ใช่
ลืมรหัส
ลืมรหัสลืมรุ่น
ลืมรุ่น แต่อย่าพูดเลยไม่ใช่สมัยเราโดดเราก็เป็นแหละค่ะ <laughs> ไม่ใช่สมัยเราโดดเราก็เป็นเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าสำหรับวันนี้นะคะเอ็มนะคะก็พาทุกท่านนะคะมา รับชมนะคะหอ ทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง 34 ฟุตนะคะที่ค่ายกฤษศรีวรานะคะค่ะถ้ายังไงนะคะเอ็มรบกวนนะคะขอฝากนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามชมนะคะช่องเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะให้ช่วยกันนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ กด กระดิ่งนะคะจริงๆเพื่อเตือนนะคะ
ติด
แล้วก็จะได้ติดตามพวกเรานะคะ
ค่ะ
ว่าพวกเรานะคะจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนะคะ มาฝากทุกท่านด้วยนะคะกิจกรรมดีๆนะคะของ
ค่ะฝากด้วยค่ะ กิจกรรมดีๆของจิตอาสา 904 ค่ะ
จิตอาสา 904 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.